สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิกันก่อนนะคะ ชาววันพฤหัสอ่า ขอให้คำทำนายชุดนี้เป็นประโยชน์เกิดการต่อยอดในแสงสว่างบุญใดก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนาค่ะ แม่หมอจะขออนุญาตหยิบไพ่ห้าใบที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของคุณในเวลานี้กันก่อนนะคะ Strength ค่ะ โห อัศวินถือถ้วยค่ะ สี่ถ้วยค่ะ สองไม้เท้าค่ะ แล้วก็แปดดาบนะคะ โอ้คุณกำลังผ่านช่วงเวลาของความอดทน การใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ แล้วก็เอ่อเหมือนกับว่าต้องใช้ความมุ่งมั่นและความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในการที่จะนำพาชีวิตหรือในการที่จะก้าวย่างนะคะเอ่อสิ่งหนึ่งคือคุณรอคอยโอกาสนะคะ จังหวะสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา แต่ว่ามันเหมือนกับเป็นภาวะของความรู้สึกเอ่อเครียดนะ แอบเครียด เขาบอกว่าแอบเครียดตรงที่เหมือนกับว่าบางทีมันเหมือนแบบ เหมือนรู้สึกมันมันรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเดียวดาย รู้สึกแบบโหทำไมเกิดมาต้องแบบแข็งแรงเข้มแข็งเบอร์ไหนถึงจะแบบว่าสามารถที่จะแบบไปต่อได้อะไรเงี้ย ก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าศักยภาพและความสามารถของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่โลกเขาสร้างมา โดยธรรมชาติแล้วคุณเป็นคนที่สามารถจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ โดยใช้ไหวพริบนะ ใช้ศักยภาพ ใช้ความสามารถ ใช้ความเป็นตัวตนของคุณน่ะสยบทุกสิ่ง แน่นอนว่าแบบคุณไม่ได้เข้มแข็งแล้วไม่ได้แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ มันเป็นภาวะบังคับให้ต้องเข้มแข็ง ให้ต้องแบบลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาลุยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วนาทีนี้คุณก็มีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกอย่างมันคลี่คลาย เข้าที่เข้าทาง อยากให้ปัญหาหรืออยากสิ่งที่อยากให้สิ่งที่คุณกังวลน่ะมันผ่านไปได้นะคะ เพื่อที่เหมือนกับว่าคุณก็อยากจะพักผ่อน คุณก็อยากที่จะแบบเอ่อไปทำอะไรในอย่างอย่างที่คุณชอบ หรือบางทีอยากจะผ่อนคลายความรู้สึกบ้าง คุณกำลังรอคอยจังหวะโอกาส หรือรอคอยสิ่งดีๆเข้ามาแต่อยากจะบอกอย่างนึงนะ วันนี้สิ่งที่มันผูกรัด หรือสิ่งที่มันลายล้อม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันที่มันกดดัน หรือทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะ บางสิ่งบางอย่างอะ เพียงแค่แบบเราลืมตา หรือเพียงแค่เราถอดเชือกที่มันมัดมือออกอะ หรือเรายอมปล่อย เขาบอกว่าเหมือนกับบางทีเราเราแบบลองนิ่ง แล้วลองปล่อยลง บางทีมันอาจจะทำให้เราอะมองเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น และอีกอย่างนึงอยากจะบอกว่ามันยังไม่สุดในชีวิตของคุณ มันยังสามารถที่จะไปต่อ และไปต่อได้อย่างดี เพราะว่าบางอย่างอุปสรรคปัญหาความกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิด แล้วมันกดดันตัวเองอยู่ในใจอ่ะ บางทีมันยังไม่ได้เข้ามา เป็นดาบที่จ่อคอคุณ หรือบางทีมันเพียงเป็นเพียงแค่ความคิดในอีกปีหน้าในอีกเดือนหน้าในอีกสามเดือนข้างหน้าในอนาคต ตอนนี้ต้องบอกว่ารักษาใจให้ดีก่อนค่ะะ ต้องรวบรวมพลังความเข้มแข็งเข้ามาในชีวิต อย่าเพิ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าเพิ่งเอาสิ่งนั้นอะมา มา มา มากดดันตัวเราเอง แล้วเราจะผ่านอุปสรรค ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอน โอ้ ส่งกำลังใจให้ชาวพฤหัสมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพื้นดวงของคุณในเดือนเมษายนนี้ ภาพรวมเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอก อยากจะเตือน อยากจะแนะนำอ่ะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ Judgment ค่ะ เก้าไม้เท้าค่ะ The Sun ค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ว้าว เยี่ยมยอด ราชินีพระจันทร์ค่ะ เก้าดาบค่ะ สามเหรียญค่ะ ราชินีไม้เท้าค่ะ แล้วก็ Temperance ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ก็คือว่าต้องบอกว่าในเดือนนี้อำนาจของพลังจิต หรือว่าความพลังคำอธิษฐานของคุณนะคะ จะมีแรงขับเคลื่อนที่ดีมาก อย่างหนึ่งหมอกำลังจะพูดว่าสัจธรรมความเป็นจริงบางอย่าง หรือการการที่มีความเข้าใจนะคะ เข้าใจในสิ่งที่เป็นไป แล้วเลิกเครียด แล้วไม่เครียดไม่กังวล อันนี้แหละคือแรงขับเคลื่อนที่ดีของคนวันพฤหัส แล้วมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เรายอมรับ เราเข้าใจ เราทำ เรา เรา เราไปกับโลกนี้ได้ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า โอเค เรามีกำลังใจที่ดีอ่ะ มันคือแรงขับเคลื่อนที่ไปต่อ เรื่องการเงินคุณไม่ต้องเป็นปัญหาเลยนะ เพราะว่าไพ่เขาบอกเลยบอกว่าในเดือนนี้ค่ะ มันจะมีแสงสว่างที่ดี หมอชอบความหมายของไพ่มากเลยนะ คือปัญหาทุกอย่างอ่ะ มันจะแบบได้รับการแก้ไขเป็นทีละเรื่องทีละเรื่อง เงินมันจะเข้ามาเป็นทีละเปาะทีละเปาะ แต่สิ่งหนึ่งอ่ะ คือการมีไฟ การจุดไฟให้กับตนเอง ที่สำคัญคือการมองเห็นความเจริญเติบโตของตัวเงิน แล้วก็ที่สำคัญคือความชื่นชม คุณจะมี เออเหมือนกับสำหรับคนที่ทำงานประจำอ่ะต้องพูดแบบนี้กันว่ารายได้หรืออะไรเงี้ยก็คือยังคงเป็นแบบนั้นแหละแต่คุณอาจจะมีจ็อบนอกคุณอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามามีลูกฟลุกอะไรเข้ามาเพื่อเหมือนกับให้แก้ไขปัญหาบางอย่างที่เข้ามาแล้วว่าผ่านไปได้ทีละเปลาะแต่สำหรับคนที่คนที่แบบเป็นฟรีแลนซ์คนที่ค้าขายคนที่อะไรอ่ะมันจะมี job มันจะมี job แล้วเวลา job มันมามันจะมายอดสูงอ่าลักษณะแบบนี้มากกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในของเดือนนี้เลยในเรื่องเป้าหมายการขยับคือความตั้งใจในเรื่องของการงานความตั้งใจในเรื่องของการงานอันนี้ฟังดีๆเลยนะไพ่ราชินีพระจันทร์ใบเอ่อขอโทษค่ะไพ่ราชินีไม้เท้าใบนี้มันขึ้นมันบ่งบอกถึงว่าความภูมิฐานคุณภาพการรักษาคุณภาพการเดินหน้าไปต่ออย่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ แข็งแรงภาคภูมิใจแล้วเป็นเหมือนชายชาติทหารคือสง่างามอ่ะคือไม่ย่อท้ออันนั้นแหละคือสิ่งที่จะทำให้หมุนเวียนในเรื่องของการเงินแล้วบอกอย่างหนึ่งนะมันเป็นการขยับในทิศทางที่ดีขึ้นมันมีโอกาสจากที่แบบว่าเดือนที่แล้วมันอาจจะได้พอดีเดือนนี้มันอาจจะมีเหลือเกิดขึ้นให้คุณอ่ะทำบุญกับเด็กอ่าเสริมดวงในการทำบุญกับเด็กให้คุณอ่ะแผ่เมตตานะสวดมนต์และแผ่เมตตาให้คุณไปไหว้พระพิฆเนศนะคะแล้วก็ใครที่บูชาครุฑในเดือนนี้นะคะเมษายนเนี้ยสายสีครุฑไม่ว่าจะครุฑที่ไหนก็แล้วแต่ให้คุณสักการะโดยการถวายน้ำนะคะถวายน้ำหรือว่าอธิษฐานจิตสมมุติว่าถ้าเป็นเคสขัดย่อไม่หมอนะสมมุติคุณต้องการอะไรสักก้อนหนึ่งที่แบบว่าเอาเข้ามาหมุนเหมือนจะขายของจะปล่อยพระจะปล่อยวัตถุมงคลหรือจะอะไรแล้วแต่หมอจะหาน้ำสะอาดแก้วหนึ่งอะไปตั้งพร้อมดอกไม้หอมและสวดคาถาบูชาและอธิษฐานขอเจาะจงในเรื่องนั้นเลยหมอว่ามันจะเห็นยอดแล้วก็เห็นการขับเคลื่อนที่เข้ามานะคะสิ่งสำคัญอีกอันนึงนะเมื่อกี้พูดแล้วเรื่องการแผ่เมตตาพลังงานถัดมาคือการรักษากำลังใจที่แข็งเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงหมอจะบอกว่าในเดือนนี้ของชาววันพฤหัสไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายความมั่นใจความมั่นคงความภูมิฐานแล้วก็การทำงานอย่างมืออาชีพคือสิ่งที่จะทำให้คุณผ่านไปได้แล้วทำให้คุณแก้ไขปัญหาต่างๆไปได้และที่สำคัญนะมันจะเป็นตัวแรงดึงดูดคุณต้องทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าฉันพร้อมที่จะทำงานฉันพร้อมที่จะรับรับยอดฉันพร้อมที่จะแบบทำงานอ่ะคือเหมือนมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าวันนี้ตื่นมาอาจจะรู้สึกโอ๊ยเหนื่อยแบบจะไหวไหมเนี่ยเอออะไรเงี้ยแต่มันต้องมีแรงฮึดขึ้นมาว่าเพื่ออะไรเพื่อเป้าหมายเพื่อสิ่งใดเพื่ออะไรมันจะทำให้คุณแบบว่าประสบความสำเร็จแล้วก็เหมือนกับมันจะทำให้มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็มันทำให้การงานของคุณอ่ะมันจะมีความราบรื่นแล้วจะมีงานต่อเนื่องถ้ามีโอกาสออกจากบ้านได้หรือในพื้นที่ที่สามารถที่จะเอ่อออกไปข้างนอกได้นะคะเราสะดวกนะก็ให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงนิดนึงหรือทำบุญถวายหลอดไฟและชาววันพฤหัสแนะนำเป็นพิเศษคือให้บูชาพระพิฆเนศค่ะตั้งแต่ต้นเดือนเข้ามาเลยค่ะอธิษฐานขอพรท่านขอความสำเร็จขอปัญญาโดยเฉพาะการขอปัญญาเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะเพราะว่าในเดือนนี้มันมีงานมันมีอะไรหลายๆอย่างมันมีไม้รบมันมีอุปสรรคมันมีปัญหามันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้หลายอย่างที่คุณต้องจัดการไปพร้อมๆกันการที่มีสติแล้วมีปัญญาหรือว่าทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่านะเบิกบานบันเทิงใจหรือว่าเออเหมือนกับคิดอะไรออกได้แบบทันท่วงทีอ่ะมันจะทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพและการมูเตลูชาววันพฤหัสหมอจะบอกว่าคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องเครียดเดือนนี้เป็นเดือนที่ถือว่าดีและเป็นเดือนถือว่าเป็นเดือนที่ก้าวย่างในการขยับและมีการหมุนเวียนเข้ามาแล้วเผลอๆนะคุณอาจจะมีโชคฟุกๆจากมีคนให้ตังค์มีคนให้เงินกลับไปเยี่ยมบ้านหรือกลับไปอะไรแล้วแบบเหมือนกับอาจจะแบบเขาไปลักษณะเหมือนกับลักษณะของการได้เงินลักษณะแบบฟุกๆเช่นเอ่อไม่อยากจะพูดในลักษณะการจะเสี่ยงแบบเป็นลักษณะอบายเลยแต่คือแบบมันเป็นเรื่องจริงคือแบบสมมุติว่าวันนี้ <laughs> สมมุติว่าวันนี้นะกลับบ้านไปแล้วบังเอิญแบบเอ่อหรือว่าไปวันไหนวันนี้ทำอะไรก็ไม่รู้แล้วมีคนที่เขาชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคอ่ะเขาอาจจะมาบอกเลขบอกอะไรมาแล้วคุณอาจจะซื้อติดไปห้าบาทสิบบาทมันก็คือได้เงินหมุนเวียนเข้ามาหรือว่าวันนี้กลับบ้านไปอาจจะแบบว่าเฮ้ยไปเจอญาติพี่น้องเขาเอ่อเขาสบายกว่าเราในเวลานี้เขาอาจจะช่วยค่ารถค่าน้ำมันเรากลับมาอ่ะอย่างเงี้ยเป็นลักษณะเงินลักษณะโชคลักษณะแบบเนี้ยเข้ามาในเดือนนี้เพราะฉะนั้นตอบมันไปต่อได้มันไม่ได้พอแค่นี้แล้วมันต้องไปต่อให้ดีด้วยค่ะอ่ะตั้งจิตเป็นสมาธิกัน อ่ะเรามาดูเรื่องการงานของชาววันพฤหัสกันค่ะ เจ็ดถ้วย สองดาบ เก้าเหรียญ The Empress แล้วก็เก้าดาบภาวะคืออย่าเครียดแต่คุณจะบอกว่าไม่ไม่เครียดก็ไม่ได้นะเพราะคุณมีความภาวะที่รู้สึกว่าเงินมันจะมาตรงไหนเงินมันจะมายังไงคือนั่งรอเลยอะภาวะก็เลยรู้สึกพอนั่งรอแล้วมันเครียดพอเครียดแล้วมันก็รู้สึกแบบมันหมดกำลังใจเออมันเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่าการงานนะคะจะบอกอย่างนึงคือเอ่อถ้ามันมีเป็นการงานที่มีการติดต่อมีการประสานงานหรือว่าเป็นลักษณะของการพูดคุยการเจรจาในเดือนนี้จะได้รับคำตอบนะบางคนอาจจะรอยอดหรืออาจจะรอคำตอบคำตอบ confirm จากลูกค้าเพื่อที่จะได้งานก็จะมีมีความสำเร็จเกิดขึ้น <laughs> อย่าเครียดได้ไหมไพ่เก้าดาบขึ้นนี่คือจริงๆมันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะแต่คุณเหมือนกับคุณมีสิบเรื่องคุณก็คิดสิบเรื่องคุณคิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าถ้าได้งานนี้มางานนี้จะมาช่วยอะไรงานนี้มาจะมาทำยังไงคือเขาบอกว่าคิดทีละอย่างคิดทีละอันคิดทีละเรื่องในเรื่องของการงานอ่ะมันยังไปต่อได้มันยังมีโอกาสแล้วถ้าเกิดสมมติใครต้องทำสัญญาหรือว่าลักษณะเหมือนกับการที่แบบว่าต่อสัญญาในเดือนนี้มีโอกาสนะคะหรือว่าถ้าเกิดลักษณะคนที่รองานอยู่มีการเจรจามีการนัดสัมภาษณ์มีอะไรเงี้ยอาจจะมีการต่อรองในเรื่องของการเงินอ่าลักษณะเนี้ยถ้าใครรอคอยการสัมภาษณ์รอคอยการตอบรับเนี่ยต้องบอกว่า สิ่งหนึ่งที่เป็นที่เป็นเรื่องที่จะทำให้คุณตัดสินใจว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยคือเรื่องของตัวเงินนะคะแต่ว่าถ้ามองแล้วแบบมันยังต่อยอดมันยังไปต่อได้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเครียดอ่านะโอเคงั้นเรามาดูการเงินอ่ะงานไปละเรามาดูเงินสิ เจ็ดไม้เท้าแปดไม้เท้า สองถ้วยเยี่ยมเก้าดาบอีกแล้วราชาถือดาบโอ้ขอโทษ ราชินีถือดาบต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าอย่ากดดันเออเพราะว่างานอ่ะเงินอ่ะมันจะมากับงานแล้วก็มันจะมีคนให้ความช่วยเหลือเห็นไหมมีมิตรภาพมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวคุณอ่ะกดดันกดดันตรงนี้คืออะไรกดคือมันเป็นมันเครียดมันเป็นภาวะความเครียดแต่บอกเลยนะว่าถ้ามีงานถ้าคุณคือเหมือนเมื่อกี้ที่ไพ่พูดอะดึงพลังงานในเรื่องของแบบดึงดึงพลังงานในพร้อมที่แบบพร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีงานเข้ามาในสม่ำเสมอหรือว่ามีมีงานเข้ามาต่อเนื่องอะเงินมันก็จะเข้ามาต่อเนื่องแต่บอกเลยนะว่าสองถ้วยขึ้นเนี่ยคือยังไงก็แล้วแต่ในวันนี้ขายของหรืออะไรก็แต่มีมีการตอบรับมีอะไรที่ดีแต่ประเด็นคือคุณเครียดแล้วคุณนั่งกดดันคุณมีความรู้สึกแบบอยากจะได้มากกว่านี้อยากจะทำให้มากกว่านี้หรือบางคนช่วงนี้มันเงียบก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยแบบ คือกดดันตัวเองอะไพ่บอกอย่ากดดันได้ไหมอืมจริงๆอย่ากดดันได้ไหมเออ เข้าใจนะคุณหมอเข้าใจคุณราชาไม้เท้า Temperance และใบสุดท้ายอัศวินถือดาบหมอแนะนำให้ชาววันพฤหัสไปไหว้ครุฑนะคะไปไหว้ครุฑถ้าคุณเป็นสายพญานาคไหว้ได้ไหมก็ตอบว่าไหว้ได้เพราะว่าจริงๆก็เหมือนกับเป็นไปไหว้ในลักษณะไหว้เสริมนะแล้วก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ถ้าใครนับถือสมเด็จพระเจ้าตากสินไปไหว้สมเด็จพระเจ้าตากสินใครนับถือสมเด็จพระนเรศวรไปไหว้สมเด็จพระนเรศวรคือกำลังจะพูดว่าในเดือนนี้เหมือนกับในเรื่องของการเงินอะเทวดาจะอวยพรจะช่วยคนมันเหมือนกับมีคนกำลังรอออเดอร์รอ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 ยอดรอล็อตใหญ่อยู่แล้วตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่ามันเหมือนกับตัวตัวงานกับตัวเงินนะคะมันไปด้วยกันทีนี้ต้องไปขอออเดอร์ขอยอดให้งานมันมามาต่อเนื่องมีต่อเนื่องลูกค้าเข้าต่อเนื่องลูกค้ามาสม่ำเสมอนะคะแล้วก็เดี๋ยวเงินมันจะเข้าตามเองถ้าร้านค้าไหนอ่ะมีรัชกาลที่ห้านะคะที่นั่งบัลลังก์นั่งหรือว่าที่ทรงม้าหรือว่าเก่าแล้วหรือว่าเออฝุ่นเยอะแล้วช่วยกรุณาปัดฝุ่นทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ตั้งท่านนะคะหันหน้าออกหน้าร้านนะแล้วก็เหมือนกับสักการะด้วยเครื่องสักการะใหม่ในช่วงสงกรานต์นี้นิดนึงค่ะให้ดูท่านสดใสสว่างซาบซ่าหรือดูดูสดใสอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยอดจะเข้านะอ่าเดี๋ยวขอดูการเงินว่า ครูบาอาจารย์อยากบอกอะไร เพราะว่าเหมือนคุณเครียดมากเลย เครียดทั้งเงินและเครียดทั้งงานอะ ดูให้เป็นพิเศษอะ อ๋อ ขอดูนะ ครูบาอาจารย์อยากบอกอะไร งานกับเงิน เพราะเหมือนท่านท่านปลอบใจคุณว่าอย่าเครียด แต่แต่ไพ่มันออกว่าคุณเครียดอะ The Chariot ต้องขยันเพิ่มขึ้น Hermit อ่าเจ็ดถ้วย เจ็ดดาบ แล้วก็ The World ไม่ต้องห่วง มันผ่านได้ มันยังไงกินอิ่มนอนหลับ แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ เพียงแต่ว่าอย่างที่พูดนะ มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ หรือมันอาจจะไม่ได้ happy ในเรื่องภาวะหนี้สิน หรือภาวะการเงินที่ค้างค้างอยู่ แต่ว่ามันจะไปต่อได้ เพียงแต่ว่าคุณวันนี้เอ่อ The Chariot ขึ้นคือหนึ่งคุณต้องขยันมากขึ้น หรือว่าคุณต้องหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้น หรือว่าแบบว่าต้อง active กับตัวเองอะต้องให้กำลังใจตัวเอง แต่เจ็ดถ้วยในตรงนี้ท่านขึ้นมาตลอดเลยมีความหวังและในแต่ละวันอะมันจะมีวันที่ดีบ้าง ดีมาก ดีน้อย ดีไม่ดีบ้าง ให้สลับกันไป แล้วก็เหมือนกับต่อยอดในแต่ละวันว่าเออจะทำยังไงอะไรเงี้ย ตัวไพ่เจ็ดดาบบอกว่าเลิกน้อยใจนะ The World The World ในตรงนี้ท่านบอกว่าจริงๆมันมีเรื่องของความสมบูรณ์เกิดขึ้นยังไงซะแล้วก็แล้วแต่ผ่านได้อย่างแน่นอนไพ่ Hermit จะค่ะสำหรับวันพฤหัสนะ แล้วไพ่ Hermit ขึ้นก็ต้องบอกว่าพลังนักบวชนักบุญ พลังครูบาอาจารย์ พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพ่อแก่สายพระฤาษีนะคะ หรือว่าพลังครูที่ที่เฉพาะเจาะจงของคุณ ถ้าถ้าหมอมองแบบนี้นะ ถ้าหมอมองแบบนี้ถ้าจะให้เสริมนะช่วงช่วงเทศกาลปีใหม่ของไทยค่ะ ช่วงสงกรานต์น่ะคุณลองเอาเครื่องมือทำมาหากินมาไหว้มาสักการะมาทำความสะอาดก็ได้ เช่นถ้าใครดูไพ่คุณก็เอาไพ่มาอาบแสงอาทิตย์มาอาบแสงจันทร์ก็ได้ หรือเอาไพ่อะขึ้นไหว้ เอ่อไหว้หรือสักการะครูบาอาจารย์ถวายบายศรีอะไรพวกนี้หรืออุปกรณ์ทำมาหากินสายสักสายอะไรเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยลองแบบถือเป็นฤกษ์ปฐมฤกษ์เปลี่ยนใหม่จัดโต๊ะอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยหรือว่าทำให้มันดูดีอะไรประเภทนี้อาชีพค้าขายหรืออาชีพเอ่ออะไรอาชีพใดๆก็แล้วแต่ที่ทำอะค่ะอุปกรณ์ทำมาหากินของคุณอะลองเอามาเช็ดเอามาจัดเอามาทำใส่กล่องให้มันดีหรืออะไรเงี้ยหรือว่าทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าสวดมนต์หรือว่าแผ่เมตตาหรือไหว้หรือสักการะเขาหมอว่าเขาจะเขาจะช่วยทำให้แบบให้ยอดอะมันดีและให้งานมันเข้าต่อเนื่องใครที่เคยแบบเลี้ยงสัมภเวสีผีไม่มีญาติหน้าร้านหน้าใกล้ๆพื้นที่หรือตรงที่แบบคือเหมือนเคยทำอ่ะเคยทำอ่ะทำซะเออหรือมีบางคนอาจจะกลับไปไหว้ผีบรรพบุรุษหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะลักษณะแบบนี้นะคือพลังบุญน่ะจะเป็นตัวหนุนนำนะเพราะฉะนั้นอย่าเครียดมันผ่านได้เออยังไงก็แล้วแต่มันมีการซิกแซกอืม Hangman เจ็ดเหรียญอ่ะ และใบสุดท้ายหนึ่งเหรียญเชื่อหมอว่ามันผ่านได้จริงๆแล้วก็มันเหมือนกับอย่างที่บอกอ่ะมันมีลูกฟุกมันมีอะไรเข้ามามันมีตัวต่อมันมีการต่อยอดมันยังไปต่อได้เพียงแต่ในเดือนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เดือนแห่งการเกิดดอกออกผลที่แบบเฟื่องฟูมากสำหรับเราแต่ว่าถามว่าเป็นเดือนที่เราสามารถที่จะโอบอุ้มประคับประคองการเงินได้ตลอดรอดฝั่งไหมประคับประคองได้แต่อย่าเครียดขอร้องเถอะรู้สึกว่าช่วงเดือนเมษาเนี่ยทำมาหลายคลิปสำหรับหลายวันแล้วทุกคนมีภาวะเรื่องเดียวกันเลยคือภาวะความเครียดหมอเข้าใจความรู้สึกคุณแต่สิ่งสิ่งหนึ่งคือวางให้มันเครียดน้อยลงหน่อยแล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อมามีความสุขดึงพลังงานดีๆถ้าไม่รู้จะมีความสุขยังไงมาไหว้ครูบาอาจารย์มาสวดมนต์หรือว่าแผ่เมตตาจัดลุกขึ้นมาจัดร้านจัดบ้านทำอะไรใหม่ให้เรารู้สึกมันเพลิดเพลินไปอ่ะเดี๋ยวมันก็สบายใจขึ้นแล้วเดี๋ยวคนก็จะเข้าร้านพลังงานอ่ะของการที่แบบเรามีภาวะความเครียดภาวะความกังวลอ่ะจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับคลื่นเรดาร์อย่างหนึ่งที่มันเหมือนกับเคยฟังวิทยุแล้วมีเสียงซ่าๆไหมอ่าลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าเราพยายามจูนให้มันตรงอ่ะเราจะได้ยินเสียงที่ชัดได้ฟังเพลงที่เพราะมันก็เหมือนกันละมันก็จะดึงสิ่งดีเข้ามาเพราะฉะนั้นจิตเราอ่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะขอให้คนชาววันพฤหัสรักษาใจให้ดีๆหมอเป็นกำลังใจให้งั้นเรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่าอ่ะ สุขภาพ สองไม้เท้า ราชินีพระจันทร์ Temperance ราชินีถือถ้วยแล้วก็อัศวินถือดาบระวังเป็นไมเกรนอากาศอาจจะร้อนด้วยวันนี้ร้อนมากแล้วพยากรณ์อากาศบอกว่าวันพอเข้าเมษาบางพื้นที่จะฝนตกหรือบางพื้นที่จะมีอากาศเย็นมันอาจจะทำให้คุณแบบ ปรับตัวเนาะแล้วก็โรคเก่าโรคเดิมที่เคยเป็นบางคนช่วงหน้าร้อนอาจจะเป็นผดเป็นผื่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ให้ระวังอีกอันนึงคือเรื่องของการกินน้ำนะคะลักษณะพลังงานขึ้นมาหมดธาตุไฟค่อนข้างเยอะชาววันพฤหัสอาจจะบางคนอยู่ที่แจ้งอยู่ที่โล่งหรือบางคนแบบไม่ได้ไม่ค่อยได้กินน้ำแล้วแบบคืออยู่ในบ้านก็จริงอะแต่แบบมันก็ว่าคือไม่ค่อยได้กินน้ำช่วงนี้จิบน้ำเยอะๆนิดนึงจิบน้ำเป็นระยะระยะนิดนึงนะคะแล้วก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับความดันกับอาการเป็นไมเกรนแล้วก็โรคเก่าโรคเดิมมีบางคนอาจจะมีภาวะการนอนไม่หลับอาจจะใช้อินเทอร์เน็ตมากเกินไปพักผ่อนนิดนึงค่ะนะแต่ถ้าภาพรวมแล้วก็ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ว่าเตือนสำหรับคนที่ อยู่ข้างนอกอืมเขาบอกคนที่อยู่ข้างนอกหรือคนที่เอ่อต้องทำงานกลางคืนกลางคืนแบบเหมือนหรือว่าทำงานช่วงแบบรอยต่อระหว่างกลางวันกับกลางคืนอะไรเงี้ยดูแลตัวเองให้ดีกินน้ำให้พักกินน้ำให้เพียงพอปีปีนี้อากาศร้อนจริงๆเนาะอ่ะ เรามาดูกันความรักของชาววันพฤหัส เจ็ดเหรียญสี่ดาบ สี่ไม้เท้าเก้าดาบสองเหรียญมันมีพลังงานขึ้นมาสองแบบคือพลังงานที่หนึ่งอาจจะตั้งคำถามว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีก็คือถามว่าจริงๆว่าคบกันก็ happy ก็ดีก็ดีดาก็มีความสุขดีแต่ว่าอาจจะเป็นความรู้สึกว่ามันยังไม่เห็นอะไรที่มันจะต่อยอดหรือพัฒนากับอีกอันนึงคือความรักที่เป็นรักระยะห่างหรือรักมีระยะทางหรือความรักที่ช่วงนี้ห่างเหินอาจจะเป็นความรู้สึกว่า เครียดเอาอีกแล้ว <laughs> เป็นเพราะว่าคิดเยอะว่าเอ้ยเอายังไงดีแล้วหรือบางคนโดยเฉพาะคนที่อาจจะมีความสงสัยว่ามีรักซ้อนเกิดขึ้นหรือเปล่าในความสัมพันธ์ของตัวคุณหรือคนที่สงสัยว่าเฮ้ยยังเรายังรักกันอยู่ไหมบางทีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าบางทีอาจจะต้องหาเวลามาอยู่ด้วยกันหาเวลาคุยกันหาเวลาแบบมีกิจกรรมร่วมกันหรืออะไรเงี้ยหรือว่าแบบ เออกลับมาเจอหน้ากันสักครั้งหนึ่งเออต้องพูดแบบนี้ดีกว่ากลับมาเจอหน้ากันสักครั้งหนึ่งมันอาจจะได้รีเช็คหรือได้คุยกันหรือได้ปรับความเข้าใจกันหรืออาจจะช่วยทำให้ความห่างเหินตรงนี้มันหายไปค่ะอันนี้นะเออส่วนใครที่ยังไม่คิดจะต่อยอดหรือยังไม่คิดจะพัฒนาก็เออ หมอมองว่า ก็ถ้าถ้ายังไม่ได้คิดว่าจะออกจาก safe zone อะแล้วมีคนเข้ามาหรือมีใครที่เขารอคำตอบอยู่ก็บอกเขาตรงๆก็ได้นะเพราะว่ามันจะได้แบบไม่ไม่เป็นการเอาเปรียบซึ่งกันและกันอ่ะอันนี้เป็นไพ่ที่บอกมาอ่ะวันพฤหัสคำถามเด็ดมากคำถามนี้ มูเตลูยังไงให้ปังอ่าทำยังไงให้ชาววันพฤหัสแบบว่าในเดือนเมษายนนี้เฮงเฮงปังปังนะอ่า สองถ้วย สิบเหรียญ ราชาไม้เท้าสี่ดาบ แล้วก็ราชินีพระจันทร์อันดับแรกเขาบอกให้กลับมาสวดมนต์ ส่วนใครที่เป็นสายท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็สายครุฑ โดยเฉพาะโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีครุฑสีแดง ครุฑสีเงิน ครุฑสีทองนะคะอ่าพลังวันพฤหัสขึ้นแปลกมากเลยเนาะอ่าเขาบอกว่าหนึ่งสวดมนต์ <laughs> สวดมนต์ก่อนกลับมาสวดมนต์แล้วก็รักษาใจให้ดีนะคะ พลังงานกองที่สองคือสายครุฑสายพระท่านท้าวเวสสุวรรณสายพระยมนะคะ หรือว่าใครที่เอ่อ เหมือนกับคล้ายๆว่า บูชาสายพระฤาษีนะคะ แล้วก็ ใครที่บูชาสายพญานาคที่เป็นพญานาคผู้หญิง หรือว่าคู่กันกับพญานาคผู้ชายแบบลักษณะแบบนี้ก็ได้เฮ้ยแต่วันพฤหัสอ่ะพลังครูคุณขึ้นมากเลยนะแล้วก็เป็นพลังที่บ่งบอกเขาบอกว่ามีกุมารด้วยคือ เอ่อไม่ว่าคุณจะบูชาสายไหนหรือหรือหรืออะไรก็แล้วแต่ในสิ่งที่แม่หมอพูดไปอ่ะอันดับแรกคือกลับมาสวดมนต์หรือถ้าสวดมนต์อยู่แล้วอะค่ะคือรักษาใจให้ดีเขาบอกว่าคุณมีพลังจิตพลังอำนาจในการขับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างหรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอ่ะให้มันแบบขยับขยายหรือก้าวหน้าขึ้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคือไพ่ราชาไม้เท้าขึ้นบอกว่าเราอ่ะต้องเป็นผู้ลงมือกระทำเองแล้วก็ดาววันพฤหัสเนี่ยถ้าดูจากพลังงานในเดือนเมษายนเนี่ยมันมีเรื่องให้ต้องคิดคิดฉับไวตัดสินใจทันทีเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการรักษาใจให้ดีรักษาใจให้ดีเป็นรากฐานแล้วก็การพักผ่อนดูแลสุขภาพให้ดีมันจะทำให้เหมือนกับว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้แต่คุณไม่ต้องห่วงเรื่องการเงินอันนี้ไพ่เป็นไพ่สรุปเลยว่าการเงินของคุณน่ะดีไม่ต้องห่วงเลยดีแล้วก็บอกว่าหมุนเวียนได้แนะนำนิดนึงอันนี้เป็นเทคนิคสำหรับพิเศษบ้านใครอ่ะ เอ่อมีนกมาอาศัยอยู่เหมือนกับนกบินมาเกาะเลยนกชอบชอบมาอยู่แถวๆบ้านอ่ะในช่วงนี้คุณไปหาที่ร่มถ้าตรงนั้นมันมีที่ร่มอ่ะหาน้ำขันเล็กๆอ่ะวางไว้ตรงนั้นนะตรงที่นกอยู่อ่ะเป็นการทำทานนิดนึงเขาเหมือนกับว่าเขาจะนำข่าวดีๆหรือนำเรื่องดีๆมาให้หรือว่าระเบียงข้างหลังห้องหรือตรงนั้นอ่ะมีมีมีแบบคือช่วงนี้อากาศมันร้อนหมอคิดว่าพลังคนเขาเลยขึ้นเหมือนกับว่าให้แบบช่วยสัตว์อ่ะเออหรือถ้าเกิดสมมติบ้านมีบริเวณแล้วมีแมวจรมีหมาจรมาอยู่อ่ะเอาน้ำไปตั้งตั้งในที่ร่มๆนะอย่าตั้งที่ร้อนๆแล้วแบบเหมือนกับ ก็จะช่วยเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะคือให้ทานอ่ะเป็นการทำทานไปในตัวแล้วแบบเดี๋ยวเขาจะนำหรือว่าเขาจะช่วยให้แบบเปิดทางหรือพาเรื่องดีๆพาข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาน่ะเข้ามาในหน้าที่การงานของคุณแต่ไม่ต้องห่วงหรอกเดือนนี้ หมอมองว่าพลังครูคุณขึ้นนะ แล้วถ้าเกิดคุณรักษาใจดีๆนะ แล้วคุณแบบค่อยๆแบบประคับประคองไปหมอว่าผ่านได้ แล้วที่สำคัญน่ะก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าอย่าท้อ เพราะว่าไพ่สี่ดาบเนี่ยมันขึ้นมาบ่งบอกว่าการท้อเนี่ยมันหมายความว่าเหมือนกับใจเราอะความรู้สึกของเราอะอารมณ์ของเราอะมันไม่มีความสุข มันเหมือนแบบมันไม่อยากทำ มันรู้สึกมันก้ำกึ่ง มันแบบบางทีก็แบบทำแล้วไม่รู้จะดีหรือเปล่า หรือยังไงไม่มั่นใจเขาบอกว่าเฮ้ยสู้เหอะเออ เชื่อเถอะว่าถ้าคุณคิดที่จะสู้และคิดที่จะทำและคิดที่จะทำให้มันดีนะ โลกเขาจะหาที่รองรับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณต้องเข็นผลไม้ เข็นไอติม หรือทำอะไรที่บอกออกไปท่ามกลางแดดที่มันร้อน คุณเชื่อหมอไหมว่าว่าถึงเวลาคุณจะได้ที่ร่ม คุณจะได้รับการตอบรับจากลูกค้าที่ดี และทำให้คุณหมดไว หรือทำมันจะมีอะไรที่มา support ช่วยเหลือให้ให้ทุกอย่างของคุณอะมันง่ายขึ้นแล้วมันดีขึ้น อันนี้ฝากไว้สำหรับสายครูบาอาจารย์ที่พูดไป หรือว่าถ้าเกิดคุณมีบูชานับถือสิ่งอื่น นอกจากที่หมอพูดแล้ว ในเดือนนี้ให้สวดมนต์อธิษฐานและขอพรกับท่านดีๆค่ะ เราเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านได้อย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยนะ ขยันอย่างเดียวชาววันพฤหัสรับรองผ่านได้ ก็ขอบคุณที่ฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้ทำดวงประจำวันพฤหัสให้กับคุณในเดือนเมษายนนี้ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน แล้วพบกันนะคะ ในเดือนเมษายนนี้อีกหลาย ๆ คลิปค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจรักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ